ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้เราอยู่ที่ Big Wing รามอินทรานะครับ รถรุ่นใหม่เปิดตัว เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ บางคนคิดว่าเป็น Forza บางคนคิดว่า X-A D V เห็นชื่อคลิปไปแล้วเนาะ Honda X-A D V โฉมใหม่ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ราคาอยู่ในมือเคนแล้ว เมืองนอกขายแบบไหนเมืองไทยขายแบบนั้นเลยทั้ง Standard แล้วก็ Special Edition นะครับ โดยรุ่น Standard เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน สีดำนะครับ สีเทา แล้วก็สีขาว สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ และ Special Edition คันสีเหลืองที่เราเห็นที่เมืองนอก ประเทศไทยก็มีครับ แพงขึ้น ห้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ ก็จะเป็นสีนะครับกับกราฟิกพิเศษใน Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ โดยที่ลูกค้าซื้อ หนึ่งร้อย คันแรกเนี่ย ก็จะมีเสื้อพิเศษนะ ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน เนี่ย แจกให้ลูกค้านะครับ ฟรีทะเบียนนะครับ ฟรีพรบ แล้วก็บอกเลยว่า Honda รอบนี้จัดเต็ม จองรถตอนนี้นะครับ ล็อตแรกที่เข้ามาคิดว่าลูกค้าร้อยคนที่จองนี่แหละ ก็จะได้รถหลังสงกรานต์กันเลย ไม่เกินสิ้นเดือนเมษาเนี่ยล็อตแรกก็จะส่งมอบแล้วรอบนี้เรียกว่าเตรียมแผนมาเต็มครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ สเปคของตัวรถการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ออปชั่นต่างๆ แบบเจาะลึกเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ
สองพันยี่สิบห้า Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็นครั้งแรกของโลกที่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับ จะมีไฟหน้า Daytime Running Light ที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ฝังมาในเส้นเดียวกันเลย ฝั่งรถยนต์เนี่ยมีเป็นปกติในหลาย ๆ รุ่นนะครับ แต่ในรถจักรยานยนต์นี่คือคันแรกของโลกครับ ที่มีไฟ Daytime Running Light ที่ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวครับ มีการเพิ่มระบบ Cruise Control เข้ามาครับ อัปเกรดเทคโนโลยี ดี ซี ที หรือว่า Dual Clutch Transmission ครับ เพื่อให้ความต่อเนื่องความเนียนของการต่อเกียร์มากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะที่ย่านความเร็วต่ำและการออกตัว รวมถึงครับมีการปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในงานตัวรถครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมแล้วครับ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ Model Year สองพันยี่สิบห้า ยังมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวัสดุที่ใช้กับตัวรถครับ โดยใช้วัสดุที่เป็นวัสดุรีไซเคิลครับ ทั้งในงานตัวถังนะครับ ในงานกล่องบรรจุต่างๆ รวมถึงครับ ชิวหน้าของเขาครับจะปรับเปลี่ยนวัสดุครับเป็นรีไซเคิลสังเคราะห์ครับ รวมถึงครับฟังก์ชันของการใช้งานชิวหน้า ยังมีการปรับฟังก์ชันการใช้งานใหม่ครับ ให้ปรับได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยขั้นตอนเยอะมากและต้องใช้ สอง มือเรียกว่าต้องจอดปรับชิวหน้าเท่านั้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ปรับชิวหน้าได้ง่ายๆ ด้วยการใช้มือซ้ายแค่ข้างเดียวด้วยซ้ำ การควบคุมสั่งการรถคันนี้ครับยังคงใช้คันเร่งไฟฟ้าแบบ Throttle by Wire ครับ โหมดการขับขี่ของตัวรถมี สี่ รูปแบบพื้นฐานนะครับ ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะทำหน้าที่สั่งการ preset ของ Power Engine Brake Control และก็ Traction Control หรือที่ทาง Honda เรียกว่า Honda Selectable Torque Control ครับ ทั้งหมดนี้นะครับ โดยเฉพาะ Traction Control เนี่ยมีการปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีความ smooth มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ และ Traction Control ของเขาปรับได้ สาม ระดับ รวมถึงปิดได้เลย เบาะนั่งของตัวรถครับมีการปรับให้มีความ comfort หรือว่านุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมครับ ตัวเบาะนอกจาก redesign เบาะใหม่ให้นั่งได้สะดวกสบายมากขึ้น รวมถึงครับการวางเท้าถึงพื้นเนี่ยได้มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ยังมีการเพิ่มวัสดุยูรีเทนโฟมในตัวเบาะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับทำให้ตัวเบาะเนี่ยมีการ absorb ที่สบายมากขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนครับ ปรับทรงเบาะใหม่ก็จะนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นด้วย ใต้เบาะของ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ ครับ มีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาด ยี่สิบสอง ลิตรครับ ใต้เบาะนี้ครับ มีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ หรือจะซื้อ pouch นะครับ กระเป๋าแยก partition มาใส่ของก็ทำได้ รวมถึงใครที่อยากได้ ยู เอส บี มาไว้ที่ handlebar เนี่ย ในยุโรปเขาสามารถที่จะสั่งระบบช่องจ่ายไฟติดตั้งเพิ่มที่ handlebar ได้นะครับ รวมถึงกล่องข้างและกล่องหลังเนี่ยในต่างประเทศนะครับ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ ที่ใช้ Smart Key นะครับ เขาสามารถใช้ Smart Key เนี่ยนอกจากปลดล็อกรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเนี่ยยังใช้ในการปลดล็อกกล่องหลังและกล่องข้างได้ด้วย ซึ่งฟังก์ชันนี้ในประเทศไทยไม่เคยมีการนำเข้ามาจัดจำหน่ายมาก่อนนะครับ เรือนไมล์ของรถคันนี้ครับยังคงใช้หน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วครับ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Honda RoadSync ครับ ทั้งใน Apple แล้วก็ Android ครับ คันควบคุมสั่งการจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีการเรืองแสงในยามค่ำคืนด้วย รวมถึงครับในปีนี้ X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ยังเปิดตัวพร้อมกับรุ่นพิเศษ Special Edition สีเหลืองสวยมากๆครับ นี่คือสรุปการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆครับใน สองพันยี่สิบห้า Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ ครับ คร่าวๆก็นานพอสมควรนะ เอาล่ะ ทีนี้ครับ เคนจะมาเจาะลึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าปรับตรงไหนเพิ่มขึ้นมานะครับ ในรายละเอียดให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ Honda X-A D V นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเนี่ย เรียกได้ว่า World Premiere ตอนนั้นเนี่ย ตื่นตาตื่นใจมากๆ เอามาเกสมาขับบนหิมะนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เรียกว่าสร้างกระแสฮือฮาให้กับกลุ่ม Big Scooter มาก เมื่อก่อน Big Scooter เนี่ยโอเค Honda ไม่ขับสายพานเป็นขับโซ่ ก็แปลกมากพอแล้วนะครับ ครั้งนี้การเปิดตัว X-A D V เนี่ยมาในแบบ Big Scooter Adventure นะครับ ซึ่งแตกต่างไปจากรถสกูตเตอร์ใน segment นะครับ ตอนนั้นเยอะมากๆเลยครับ ด้วยสไตล์แบบ Adventure ที่เน้นความคล่องแคล่วนะครับ ปราดเปรียวนะครับ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขามีการปรับโฉมนะครับ ยกระดับเครื่องยนต์ขึ้นมาเป็น เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็การปรับโฉมตั้งแต่ตอนนั้นครับ จนถึงปัจจุบันนี้ทำให้ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยมียอดขายสะสมแล้วเกือบ แปดหมื่น คันทั่วโลกครับ จนปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับการเปิดตัวในโมเดลปี สองพันยี่สิบห้า ครับ Honda Big Bike นะครับ เลือกที่จะทำตลาดในกลุ่มประเทศยุโรปก่อน ซึ่งในกลุ่มประเทศยุโรปอังกฤษเนี่ยมีการใช้รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม Big Scooter เพื่อใช้ในการ commute เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนะครับ หรือระหว่างเมืองก็ตามที่แพร่หลายมากๆนะครับ มากันในเรื่องขุมพลังกันก่อนเลยนะครับ Honda X-A D V เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมนะครับไม่ได้มีการปรับปรุงในส่วนของ mechanic เครื่องยนต์กลไกหรือว่าวิศวกรรมในรถคันนี้แต่อย่างใด เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซีครับขนาดกระบอกสูบนะครับคูณช่วงชักอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดคูณแปดสิบมิลลิเมตรครับเป็นเครื่องยนต์ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ Single Overhead Camshaft ครับเครื่องยนต์ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หกสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ เทคโนโลยีการจุดระเบิดครับจะเป็นองศาการจุดระเบิดที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับก็จะให้แรง punch เนี่ยที่ต่อเนื่องนะครับไม่ตึงตังตึงตัง smooth ส่งกำลังได้ดีตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบปลายนี่คือจุดเด่นของการจุดระเบิดแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาครับ แม้จะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในเชิงวิศวกรรมนะครับแต่เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีลูกนี้ครับมีการพัฒนาแรงบิดในช่วงรอบต่ำกลางครับให้ smooth มากยิ่งขึ้น ส่งกำลังได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับในเครื่องยนต์นี้นะครับหลายคนอาจจะกังวลว่าเครื่องสองสูบอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนเข้ามารบกวนเยอะ แต่ว่า Honda ครับเขาได้ใส่ Twin Balancer เข้าไปครับซึ่ง Twin Balancer เนี่ยจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนของการทำงานของเครื่องยนต์ในรอบที่สูงนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ย smooth ตลอดทุกย่านรอบเลย นอกเหนือไปจากนั้นนะครับทีมวิศวกรของทาง Honda ยังออกแบบให้เครื่องยนต์ลูกนี้ครับมีน้ำหนักที่เบาด้วยการลดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นลงครับและใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์นะครับวัสดุต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยให้สูงสุดครับอย่างเช่น camshaft ของเครื่องยนต์ลูกนี้ครับยังทำหน้าที่ในการขับปั๊มน้ำด้วย แล้วก็ twin balancer เนี่ยจะมี balancer shaft ตัวหนึ่งครับทำหน้าที่ในการขับปั๊มน้ำมันเครื่อง เพื่อลด part ที่ไม่จำเป็นออกจากเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีน้ำหนักเบาทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบาและมีความคล่องแคล่วขึ้นไปตามกันด้วยถังน้ำมันครับขนาด สิบสามจุดสอง ลิตรครับ Honda เคลมว่าถังน้ำมันขนาดนี้สามารถขับเคลื่อนได้ไกลมากกว่า สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับและประหยัดน้ำมันสูงสุด สามจุดหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี มากันถึงในด้านรูปลักษณ์บ้างนะครับ หลังจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีการเปลี่ยนโฉมเนี่ย เอาจริงๆต้องบอกว่า Honda X-A D V ในไทยอ่ะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี้ยการจองรถอ่ะไม่เคยแบบเดินเข้าไป Honda Big Bike แล้วมีรถสต็อกเลยนะ ตั้งแต่โฉม สองพันสิบเจ็ด โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รอรถกันเป็นปี อย่างไวสุด หก เดือน ตอนนี้ไปปลายโมเดลแล้ว เริ่มบอกว่ารอเดือน สอง เดือนก็ได้แล้วพี่นะครับ บางคนต้องขายใบจองแบบมีมูลค่ากันเลย ผมว่าใน model year สองพันยี่สิบห้า น่าจะแบบเดียวกัน เพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับ Honda X-A D V ใน model year สองพันยี่สิบห้า ครับ ถูกนำดีไซน์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มาต่อยอดและพัฒนาโดยทีม อาร์ แอนด์ ดี Research and Development จากทีม Honda ในอิตาลีนะครับทำให้ดีไซน์ของตัวรถจะเห็นว่าลักษณะของเขาอาจจะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนัก แต่จะมีความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น มีเส้นสายที่เฉียบคมมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เส้นสายคมๆเหล่านี้ ต้องบอกว่ามีแรงบันดาลใจและมีลักษณะที่คล้ายกันกับกระดาษพับโอริกามิของญี่ปุ่นนะครับ เส้นสายเฉียบคมต่างๆเนี่ยทำให้ตัวรถมันดูปราดเปรียวและพุ่งทะยาน รวมถึงครับดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็จะรับกับไฟหน้าใหม่ของเขาที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย Daytime Running Light ของเขายังเป็นครั้งแรกในวงการรถจักรยานยนต์ของโลกใบนี้ครับที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวครับโคมไฟหน้าของเขานะครับจะถูกออกแบบดีไซน์ด้วยคอนเซปต์แบบ Blackout ครับ เทคนิคของทาง Honda ที่ทำให้ตัวโคมไฟหน้าเนี่ยดูกลืนไปกับตัวรถนะครับ และทำให้ไฟ Daytime Running Light ของตัวรถอ่ะมันดูโดดเด่น ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นมาทำให้เส้นสายของตัวรถเนี่ยดูคมดูลู่ไปทั้งหมดทั้งคันนะครับ body ของตัวรถใน model year สองพันยี่สิบห้า ครับ มีการปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในหลาย ๆ จุดเลย ตามนโยบายเพื่อสิ่งแวดล้อมและก็ความยั่งยืนของทาง Honda นะครับ Honda เลือกใช้วัสดุที่เรียกว่า Dura Bio นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าหรือว่างานตัวถังครับ วัสดุเหล่านี้ครับถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้เกิดการหมุนเวียนใช้วัสดุให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ทำขึ้นมาจากพลาสติกรีไซเคิลหรือว่าพลาสติกชีวมวลครับ เพื่อลดคาร์บอนในกระบวนการการผลิตให้มากที่สุดครับ มีชิ้นส่วนไหนกันบ้าง เรามาลงรายละเอียดกันนะครับ วัสดุอย่างกล่องเก็บสัมภาระใต้เบาะนะครับ หรือว่า Glove Box ของ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยถูกผลิตขึ้นจากวัสดุพลาสติกรีไซเคิลที่ใช้กันชนหน้าของรถยนต์ Honda ครับนำมารีไซเคิลเพื่อใช้เป็นกล่องเก็บสัมภาระและกล่องเก็บถุงมือหรือว่ากล่องที่อยู่ด้านข้างคอนโซลตัวรถนั่นเองครับ วัสดุโพลีโพไพลีนนะครับถูกนำมารีไซเคิลครับเพื่อใช้เป็นชิ้นส่วนฝา cover ต่างๆนะอย่างเช่น ฝาปิดถังน้ำมันนะครับแล้วก็ฝาปิดกล่อง Glove Box ซ้ายขวาพวกนี้จะใช้เป็นวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลย รวมถึงพลาสติกชีวมวล Dura Bio ครับนำมาเป็นชุดสเกิร์ตของตัวรถนะครับ แล้วก็ใช้เป็นวัสดุขึ้นรูปชิวหน้าของเขาด้วยครับ แล้วก็ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ นอกจากเป็นครั้งแรกของโลกที่มี Daytime Running Light ฝังไฟเลี้ยวแล้ว ยังเป็นครั้งแรกของโลกที่มีรถจักรยานยนต์ที่ใช้วัสดุ Dura Bio ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในกระบวนการผลิตลงนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตตัวถังของรถด้วย มิติของตัวรถนะครับจะมีระยะจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับ ตัวเบาะมีดีไซน์ใหม่นะครับ ปรับ redesign ของเขาเนี่ยทำให้วางเท้าแตะพื้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แฮนด์บาร์กว้าง เก้าร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็จะให้ทัศนวิสัยที่ดีและก็การ handling ที่มั่นใจ ตัวเบาะนั่งมีการเพิ่มยูรีเทนโฟมอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่งได้สบายมากขึ้นกว่าเดิมครับ ชิวหน้าเองครับ นอกจากใช้วัสดุที่เป็นวัสดุรีไซเคิลรักโลกแล้วเนี่ย ยังถูกปรับกลไกการดีไซน์ภายในใหม่ทั้งหมดครับ การปรับสูงต่ำเนี่ยจะปรับได้ ห้า ระดับ เมื่อก่อนอาจจะปรับได้เยอะกว่านี้นะครับ ไกลเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้ปรับได้ ห้า ระดับ ซึ่งสูงต่ำเนี่ยมีระยะทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้ามิลลิเมตรครับ การปรับกลไกภายในของเขานะครับ จะช่วยลดขั้นตอนจากการปรับชิวหน้าในรุ่นก่อนหน้านี้ที่มีมากถึง ห้า ขั้นตอน และต้องใช้มือสองข้างเนี่ยเหลือเพียง สาม ขั้นตอน โดยใช้มือซ้ายแค่ข้างเดียว คือสามารถขับไป แล้วก็เปลี่ยนชิวหน้าได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาลองดูกันครับ แต่การใช้มือข้างเดียวในการปรับชิวหน้าได้เนี่ย เคนเดาเอาว่าน่าจะใช้ปรับตอนเราขับได้นะครับ ก็น่าจะหมุนล็อกนะครับ แต่ใช้มือข้างเดียวจากเมื่อก่อนเนี่ยต้องปล่อยมือสองข้างมาจับบางทีขี่ไปแล้วร้อนแล้วหนาว อยากปรับตอนขี่อย่างเงี้ย ก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นเดิมครับ part ของการควบคุมนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด ห้า นิ้วที่เป็น ที เอฟ ที สีสีเนี่ย โอเค ก็ยังไม่เป็น touch screen ก็ยังไม่เป็น Apple CarPlay แบบใน Honda Africa Twin นะครับ แต่มีการปรับปรุงให้สู้แสงได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ ระหว่างหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ที่เป็นหน้าจอ display ของเขากับ cover นะครับ หรือว่าตัวพลาสติกเคลือบด้านนอกเนี้ย Honda เขามีการเพิ่มชั้นเรซินเข้าไปครับ ระหว่างหน้าจอแล้วก็หน้ากากของหน้าจอนะครับ ส่วนหนึ่งคือลดแสง flare ครับที่จะเกิดจากมุมสะท้อนในการรับแสงจากพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบทำให้ผู้ขับขี่ครับสามารถมองหน้าจอได้คมชัดมากขึ้นกว่าเดิม สู้แสงมากกว่าเดิม สะท้อน flare ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีการปรับรูปแบบการมองเห็นนะครับ ได้หลากหลายรูปแบบรวมถึงรองรับการเชื่อมต่อ Honda Road Sync เพื่อนำทางนะครับ ควบคุมการเล่นเพลง รับสายวางสายโทรศัพท์ และอื่นๆได้นะครับ ฟังก์ชันของ Road Sync เนี่ยก็ลองไปโหลดแอปพลิเคชันมาลองใช้กันดู หมวกกันน็อกต้องติดบลูทูธไว้ด้วยนะ Honda X-ADV ครับยังมีการเพิ่มระบบ Cruise Control ครับทำงานผสมผสานกับเทคโนโลยี Dual Clutch Transmission ครับทำให้ speed เนี่ยต่อเนื่องนะครับ ส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างไร้รอยต่อในการใช้งาน Cruise Control ครับ สั่งการผ่านประกับที่ฝั่งขวานะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้ควบคุมทั้งการเปิดปิดระบบนะครับ การเพิ่มลดความเร็วในลักษณะคล้ายกับตัว Africa Twin นั่นเองครับ พื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาด ยี่สิบสอง ลิตรนะครับ ก็จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ มีไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี มีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็มีระบบ Honda Smart Key ในการเรียกรถนะครับ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ รวมถึงในต่างประเทศเนี่ย คุณสามารถใช้ Smart Key ในการปลดล็อกกล่องหลังนะครับ กล่องสัมภาระได้ด้วยนะครับ การขับขี่นะครับ แล้วก็สั่งการรถคันนี้เนี่ยจะใช้คันเร่งแบบไฟฟ้านะครับ หรือว่า Throttle by Wire สั่งงานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยโหมดการขับขี่พื้นฐาน สี่ รูปแบบของเขา Standard Sport Rain Gravel นะครับ รวมถึงจะมีโหมด User มาให้ หนึ่ง โหมดนะครับทำให้ลูกค้าสามารถปรับการใช้งานได้เองครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Engine Brake แล้วก็ตัว Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction Control ครับ โดย Traction Control เขาปรับได้ สาม ระดับ แล้วก็เลือกเปิดปิดได้ ซึ่ง Traction Control ใน Model Year สองพันยี่สิบห้า ครับ มีการปรับปรุงให้ทำงานได้ smooth มากขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Power นะครับ Traction Control Engine Brake Control เนี่ยจะปรับนะครับในระดับที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละโหมดนั้นน่ะคุณใช้โหมดอะไรอยู่ แต่ละโหมดจะมี preset ฟังก์ชันพวกนี้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ รวมถึงระบบ ดี ซี ที ครับ หรือว่า Dual Clutch Transmission ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้เลยนะครับ แล้วก็ของทาง Honda Big Bike ด้วย มีการพัฒนาให้ตอบสนองในช่วงออกตัวและความเร็วต่ำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม แบบเดียวกับใน Honda Africa Twin Model Year สองพัน พันยี่สิบสี่ ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีความเนียนของ traction control มากขึ้น มีความเนียนของระบบ Dual Clutch Transmission ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ โดยลำดับการเปลี่ยนเกียร์ช้าเร็วนะครับ จะขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ที่คุณเลือก หรือแม้กระทั่งครับในโหมด User เนาะลูกค้าสามารถที่จะเลือกปรับรูปแบบการเปลี่ยนเกียร์ได้เองครับ ทั้ง ห้า รูปแบบเลย เน้นตั้งแต่ความนุ่มนวลแบบขี่เรื่อยๆ สบายๆ หรือว่าอยากให้เปลี่ยนเกียร์แบบฉับไวดุดัน ลากบนทางกรวดทางทรายนะครับ ก็สามารถเลือกได้ในโหมด User ครับ แต่แต่ละโหมดนะครับที่มีอยู่ Standard Sport Rain Gravel เนี่ยก็จะมี preset ของระดับการเปลี่ยนเกียร์ที่เข้ากับโหมดนั้นๆเอาไว้อยู่แล้วด้วยครับ นอกจากนี้ครับผู้ขับขี่ครับสามารถเลือกระบบการเปลี่ยนเกียร์ได้ทั้งแบบ Auto Transmission หรือว่า Manual Transmission นะครับ ใครที่เคยใช้เคยเห็นก็จะรู้กันดีนะครับ มีปุ่มอยู่ที่ประกับฝั่งขวา เลือกสลับระหว่าง Auto กับ Manual ถ้า Manual เนี่ยคุณก็จะสามารถใช้ Paddle Shift ที่ประกับฝั่งซ้ายในการ shift เกียร์บวกลบได้เองครับ หรือแม้กระทั่งจริงๆในโหมด Auto คุณก็สามารถใช้ประกับที่ฝั่งซ้ายเนี่ยในการ shift เกียร์ลงเองได้ เพิ่มเกียร์ขึ้นเองได้นะครับ แต่ระบบเขาก็จะ สั่งการอัตโนมัติเองหลังจากนั้นด้วยนะครับ แต่ละโหมดก็จะมีความเนียนที่ยอดเยี่ยมในการต่อเกียร์นะครับ รอยต่อของระบบเกียร์เนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่รู้สึกเลย รวมถึงครับความเนียนเนี่ยใน ดี ซี ที ถ้าเทียบกับ generation แรกมาจนถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า ดี ซี ที ของ Honda พัฒนาไปไกลมากๆนะครับ มีรอยต่อที่น้อยลงมากๆครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาทำให้ระบบของรถเนี่ยเรียนรู้ได้ว่าตอนนี้เราเข้าโค้งอยู่ ตอนนี้เราใช้คันเร่งแบบไหน ตัวรถเอียงอยู่หรือเปล่า จะไม่มีการเตะเกียร์เวอร์วืดๆนะครับ เหมือนใน generation แรกๆครับ แล้วก็ส่งกำลังได้ต่อเนื่องทุกสภาวะการใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมครับ ที่สำคัญเลย ดี ซี ที เนี่ยจะช่วยให้ชุดเกียร์ของคุณเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าเดิมครับ เพราะว่าในการต่อเกียร์เนี่ยมันจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย เพราะว่าระบบสมองกลของเขาจะคิดในการเปลี่ยนเกียร์ให้ทั้งหมดครับ โครงสร้างของรถคันนี้ครับเป็นเฟรมแบบ Tubular Steel Diamond Frame นะครับ ตัวเฟรมเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดที่กระทัดรัดครับ แต่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีพื้นที่ใต้เบาะที่สูงที่สุดนะครับในตัวถังที่ปราดเปรียวของเขา ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรครับ มุม rake นะครับ องศา trail ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่มิลลิเมตรครับ มีการออกแบบจุดนี้มาเพื่อให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมในสภาวะการจราจรที่คับคั่งด้วย ซึ่งจุดนี้เคนยืนยันได้เลยว่า X A D V เนี่ยจะโฉมไหนก็ตามที่เคยขับมา ขี่ในเมืองเนี่ยมุดคล่องตัวมากๆ ทั้งเรื่องของพละกำลังความต่อเนื่องของเกียร์ ดี ซี ที ครับ และความคล่องตัวของรถ Handlebar ยาวๆเนี่ยถ้ามันไม่ได้แคบเกินไปนะ มุดฝ่าการจราจรได้สบายๆเลย แม้ว่ารถจะมีน้ำหนักตัวอยู่ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัมก็ตามครับ ระบบการสะเทือนของรถคันนี้ครับได้โช้คหน้าหัวกลับ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับมีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรโช้คหลังเดี่ยว Pro Link นะครับระยะยุบ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรก็สามารถปรับค่า Spring Preload แล้วก็ค่า rebound ของระบบการสะเทือนได้ swing arm ของรถคันนี้เป็น swing arm รูปตัว U นะครับเป็น swing arm อลูมิเนียมล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับยาง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ล้อหลัง สิบห้า นิ้วครับยาง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ได้เบรกหน้าเป็น Radial Mount Caliper สี่ลูกสูบครับจานเบรก สองร้อยเก้าสิบหกมิลลิเมตร เอ บี เอส ทำงานแบบ Dual Channel ด้วย หลายคนได้เห็นนะครับรูปร่างหน้าตาของ Honda X A D V เจ็ดห้าศูนย์ มาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันดูสปอร์ตมันดูโฉบเฉี่ยวมันดูพุ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีเส้นสายนะครับที่เฉียบคมมากขึ้นนะมีมิติที่ดูแล้วรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยน่ามองมากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะบริเวณ panel ด้านข้างของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นด้านหน้าชิ้น body ชิ้นท้ายรถเนี่ยมันจะมีสันมีเหลี่ยมมีคมที่เหมือนที่เคนบอกไปตอนต้นคือเหมือนกระดาษพับโอริกามิของญี่ปุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็สวยงามมากๆครับตอนนี้ Honda เปิดตัวมาเนี่ยก็จะมีสีเทานะครับสีดำสีขาวเนาะแล้วก็จะมีสีพิเศษก็คือสีเหลืองที่เป็น Special Edition ครับแล้วก็ในยุโรปเนี่ยเขาจะเปิดตัวพร้อมชุดแต่งนะไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าสูงนะครับการ์ดแฮนด์ที่เป็นการ์ดแฮนด์ฝังไปในประกับแฮนด์นะครับไม่ใช่การ์ดแฮนด์ลอยที่แถมมากับตัวรถมีเหล็กกันล้มนะครับมีเรื่องของไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้กล่องข้างกล่องหลังติดตั้งมาให้แบบครบถ้วนครบครันนะครับรวมถึงกระเป๋าสำหรับวางที่ด้านหลังคอนโซลด้วย
และนั่นครับคือข้อมูลทั้งหมดของ Honda X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ แบบเจาะลึกกันเลย วันนี้นะยังไม่มีโอกาสได้พาไปชมตัวเป็นๆที่ประเทศไทยแบบใกล้ๆ เพราะว่ารถมีคันเดียวสื่อมวลชนเยอะมาก เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ จะพาไปรีวิวพาชมกันแบบใกล้ๆเลย อยากดูแบบไลฟ์อยากดูแบบภาพคมชัดเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ไม่เกินสัปดาห์นี้เดี๋ยวมีให้ชมกันอย่างแน่นอนครับ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ Gear Up ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ